กลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาเป็นองค์กรตามระเบียบของเขตพื้นที่การศึกษาว่าโดยการจัดกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาขั้นพื้นฐานในสังกัดขึ้นมาเพื่อส่งเสริมสนับสนุนให้การบริหารจัดการศึกษาเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ อันจะเป็นประโยชน์ต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษาโดยรวมให้สูงยิ่งขึ้น โดยกลุ่มเครือข่ายสถานศึกษาเป็นการรวมตัวของสถานศึกษาหลายๆแห่งมารวมตัวกันเพื่อจุดมุ่งหมายในการพัฒนาสถานศึกษาในรูปแบบของความร่วมมือ โดยมีเป้าหมายวัตถุประสงค์ร่วมกัน มีคณะทำงานเพื่อขับเคลื่อนไปสู่เป้าหมาย โดยอาศัยความร่วมมือภายในกลุ่มเครือข่าย จากสถานศึกษาขนาดเล็ก กลายเป็นหน่วยงานขนาดใหญ่ ซึ่งจะทำให้การทำงานในภาพรวมมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นนั่นเอง เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรีสองเดิมชื่อชุมชนเพื่อการเรียนรู้ลุ่มน้ำมูล จัดตั้งขึ้นตามระเบียบสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสอง เมื่อวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้แก้ไขระเบียบเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือนมกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ให้เป็นเครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรีสองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสองสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ปัจจุบันมีที่ตั้งสำนักงานอยู่ที่โรงเรียนบ้านดงเข่งตำบลกุดขาคีมอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ โดยมีรายนามผู้ดำรงตำแหน่งประธานเครือข่ายดังนี้ หนึ่ง นายยนต์ยงรำผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับโพพัฒนวิทย์ดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด สอง นายบุญศรีราชบุรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่แก่ศึกษาวิทยาดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ สาม นายคำสิงห์เกษีสังผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเปื่อยมูลศึกษาวิทยา ดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สี่ นายบุญศรีราชบุรีผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่แก่ศึกษาวิทยาดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ห้า นายทองใบอินตนัยผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมมาศวิทยาดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ถึง สองพ พันห้าร้อยหกสิบสาม และ หก นายเข็มชาติพนัสผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเข่ง ดำรงตำแหน่งในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน เครือข่ายโรงเรียนรัตนบุรีสอง ประกอบไปด้วยโรงเรียนจำนวน สี่ ตำบล สิบสอง โรงเรียน ดังนี้ หนึ่ง ตำบลแก่ ประกอบไปด้วย สอง โรงเรียนคือ โรงเรียนบ้านแก่ แก่ศึกษาวิทยา และโรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย สอง ตำบลกุดขาคีม ประกอบไปด้วย สี่ โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านลำเพลิน อรุณราชสงเคราะห์ โรงเรียนบ้านดงเปื่อย มูลศึกษาวิทยา โรงเรียนบ้านบอน ท่าวารีวิทยา และโรงเรียนบ้านดงเข่ง สาม ตำบลทับใหญ่ ประกอบไปด้วย สาม โรงเรียน คือ โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา โรงเรียนบ้านทับน้อย และโรงเรียนบ้านจาน สี่ ตำบลหนองบัวทอง ประกอบไปด้วย สาม โรงเรียน คือ โรงเรียนปทุมมาศวิทยา โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง และโรงเรียนบ้านนาตุน สหราชวิทยา โรงเรียนบ้านแก่ แก่ศึกษาวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบสอง ตำบลแก่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยแปดสิบสาม คน ทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายทักษิณทองทวี ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านแก่แก่ศึกษาวิทยา โรงเรียนบ้านแก่บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านแก่แก่ศึกษาวิทยา มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลคุณภาพ มีคุณธรรม และสร้างคุณประโยชน์ต่อสังคม ภายใต้การบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม และครูมืออาชีพ โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่ สิบห้า ตำบลแก่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันเปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก โดยมีจำนวนนักเรียนในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า คน มีจำนวนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สิบ คน ปัจจุบันบริหารงานโดยนายเทียนชัยเทียมทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย บริหารจัดการศึกษาในรูปแบบรักดีโมเดล ภายใต้มาตรการสามสร้าง และครูมีนวัตกรรมการจัดการเรียนการสอนจำนวน ร้อยเปอร์เซ็นต์ บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านหนองบัวน้อย มุ่งมั่นจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาความรู้คุณธรรม ก้าวทันเทคโนโลยี พัฒนาตนเองตามความรู้ความสามารถ ความถนัด และความสนใจอย่างเต็มศักยภาพ โดยเปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมท้องถิ่น โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา ตั้งอยู่ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสี่ คน บริหารงานโดยนายวีรพล ชัยสิทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับโพวิทยา วิสัยทัศน์ของสถานศึกษา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านทับโพวิทยา เป็นสถานศึกษาพอเพียง มีคุณธรรมเป็นเลิศ ครูมีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ นักเรียนมีสุนทรียภาพและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ชุมชนร่วมพัฒนาคุณภาพการศึกษา ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน บริหารจัดการโดยใช้นวัตกรรมรูปแบบเก้าทับโพวิถีใหม่ วิถีพอเพียง สู่วิถีคุณภาพอย่างยั่งยืน ภายใต้นโยบายสามสร้าง สร้างโอกาส สร้างคุณภาพ และสร้างคุณธรรม โดยความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านทับโพวิทยาคือ เป็นโรงเรียนคุณภาพประจำตำบลทับใหญ่ เป็นโรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย เป็นสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นโรงเรียนคู่ขนาน โครงการพระราชทาน อารยเกษตรสืบสานรักษาต่อยอด ตามแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง เป็นโรงเรียนกลุ่มยุวเกษตรกร สมาชิกกลุ่มยุวเกษตรกร และครูที่ปรึกษายุวเกษตรกร โรงเรียนบ้านทับน้อย โรงเรียนบ้านทับน้อย ตั้งอยู่หมู่ที่เจ็ด ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน หก คน บริหารงานโดย นายทิติพงศ์โคตรทอง ตำแหน่งครู รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านทับน้อย บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนมีการบริหารจัดการที่มีคุณภาพ มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ สู่ศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีความสมบูรณ์ทั้งร่างกายอารมณ์ สังคมจิตใจ รักความเป็นไทย ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข สามารถใช้ทักษะพื้นฐาน ด้านเทคโนโลยี พัฒนาตนเองได้เต็มตามศักยภาพ รักท้องถิ่น และดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงโดยมีชุมชนเป็นส่วนร่วม โดยมีนวัตกรรมในการบริหารจัดการศึกษา รูปแบบโครงงาน คือ การจัดการเรียนรู้ที่มีครูเป็นผู้กระตุ้น เพื่อนำความสนใจให้เกิดจากตัวนักเรียน มาใช้ในการทำกิจกรรมค้นคว้า หาความรู้ด้วยตนเอง นำไปสู่การเพิ่มความรู้ที่ได้จากการลงมือปฏิบัติ โดยมีผลงานดีเด่นคือ โรงเรียนบ้านทับน้อย ได้รับโล่เกียรติยศ การประเมินการจัดกิจกรรมการส่งเสริมนิสัยรักการอ่านดีเด่น ระดับเหรียญทอง โล่เกียรติยศนักเรียนสุดยอดการอ่านยอดเยี่ยม ระดับประเทศ โครงการเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี โรงเรียนบ้านจาน โรงเรียนบ้านจาน ตั้งอยู่หมู่ที่ แปด ตำบลทับใหญ่ อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สิบเอ็ด คน บริหารงานโดย นางปัญญดาล้อดงบัง ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านจาน บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ Student First ผู้เรียนคือเป้าหมายสูงสุดในการพัฒนา หมายถึงโรงเรียนบ้านจานจัดการศึกษาที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี มีคุณภาพ มีความรู้ คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยครูมืออาชีพ และชุมชนมีส่วนร่วม โดยมีผลงานดีเด่นคือ กิจกรรมจินตคณิตลูกคิดญี่ปุ่น เพื่อเสริมสร้างสมาธิของนักเรียนในโรงเรียนบ้านจาน มีนวัตกรรมการพัฒนาทักษะการอ่านจับใจความสำคัญ โดยการตั้งคำถาม และตอบคำถามเชิงเหตุผล จากสื่อการสอนนิทานหน้าเดียว ด้วยวิธีการจัดการเรียนรู้แบบร่วมมือ ภายใต้นโยบายสามสร้าง สู่ความยั่งยืน โอ คิว เอ็ม Model โรงเรียนบ้านลำเพลินอรุณราชสงเคราะห์ตั้งอยู่หมู่ที่ห้า ตำบลกุดขาคีม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลสอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สองร้อยหกสิบ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบเอ็ด คน บริหารงานโดยนายนวพล สะแก้ว ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านลำเพลิน โรงเรียนบ้านลำเพลินอรุณราชสงเคราะห์ จัดการศึกษาโดยวิสัยทัศน์ที่ว่า จัดการศึกษาระดับปฐมวัย และระดับการศึกษาภาคบังคับ ให้กับนักเรียนทุกคนมีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา มีกระบวนการบริหารที่ดี จัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ดำเนินชีวิตตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เป็นพลเมืองที่ดี ยึดมั่นการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข บริหารงานภายใต้นวัตกรรมบริหารจัดการศึกษาในรูปแบบลำเพลินโมเดล โรงเรียนบ้านดงเปือย มูลศึกษาวิทยา โรงเรียนบ้านดงเปือย มูลศึกษาวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่สาม ตำบลกุดขาคีม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบหก คน บริหารงานโดยนายสายันแสงจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเปือย มูลศึกษาวิทยา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านดงเปือย มูลศึกษาวิทยา เรียนรู้คู่คุณธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีนวัตกรรมบริหารจัดการศึกษา รูปแบบการบริหารโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน School Based Management เอส บี เอ็ม ผลงานที่น่าภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านดงเปือยมูลศึกษาวิทยา เป็นโรงเรียนผ่านการประเมินสมสรอบที่สี่ อยู่ในระดับดีทุกด้าน โรงเรียนในโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และโรงเรียนผ่านการประเมินสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โรงเรียนบ้านบอนท่าวารีวิทยา โรงเรียนบ้านบอนท่าวารีวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลกุดขาคีม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน บริหารงานโดยนางปรินดาวีรพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านบอนท่าวารีวิทยา วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนร่มรื่น มีแหล่งเรียนรู้หลากหลาย มุ่งพัฒนาคุณภาพการศึกษา ผู้เรียนมีทักษะการเรียนรู้สำหรับศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด บนพื้นฐานความเป็นไทย สร้างสังคมแห่งการเรียนรู้ คู่ชุมชนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยการบริหารอย่างเป็นระบบด้วยหลักธรรมาภิบาล สู่มาตรฐานสากล นวัตกรรมทางการศึกษาคือการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้รูปแบบบ้านบอนโมเดล โดยมุ่งปณิธาน to be the best ทำให้ดีที่สุด มุ่งมั่นทำให้ดีที่สุดในทุกด้าน นักเรียนมุ่งพัฒนาตนให้ดีที่สุด เพื่อให้มีความรู้ มีคุณธรรมที่ดี มีร่างกายแข็งแรง ครูผู้สอนก็มุ่งทำหน้าที่ตนเองให้ดี เพื่อการพัฒนาศักยภาพของผู้เรียนและพัฒนาตนเอง ผู้บริหารมุ่งพัฒนาโรงเรียนให้ดีที่สุด ร่วมกับชุมชน เพื่อให้โรงเรียนมีการพัฒนาอย่างดีที่สุด โรงเรียนบ้านดงเข่ง โรงเรียนบ้านดงเข่ง ตั้งอยู่หมู่ที่สอง บ้านดง ตำบลกุดขาคีม อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบสอง คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบ คน บริหารงานโดยนายเข็มชาติพนัส ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดงเข่ง บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนบ้านดงเข่ง มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีมีคุณภาพ มีทักษะชีวิตเพื่อการยังชีพตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนเป็นแหล่งเรียนรู้ชุมชน ครูทุกคนพัฒนาสู่ผู้เรียนเป็นสำคัญ บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โรงเรียนปทุมมาศวิทยา โรงเรียนปทุมมาศวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ ห้า ตำบลหนองบัวทอง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบหก คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน ยี่สิบหก คน บริหารงานโดยนายสุวรรณ สาขจันทร์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมมาศวิทยา และนายธงชัยว่องไว ตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมมาศวิทยา บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า โรงเรียนปทุมมาศวิทยา โรงเรียนคุณธรรมชั้นนำ มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา บริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐานตามหลักธรรมาภิบาล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง ตั้งอยู่หมู่ที่ สี่ ตำบลหนองบัวทอง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบสอง คน บริหารงานโดย นายสุธี ทีทอง ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองบัวทอง บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า ภายในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนบ้านหนองบัวทอง จัดการศึกษาระดับปฐมวัย ระดับประถมศึกษา และพัฒนาคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา ภายใต้การบริหารจัดการโดยใช้โรงเรียนเป็นฐาน เอส บี เอ็ม โรงเรียนบ้านนาตุน สหราชวิทยา โรงเรียนบ้านนาตุน สหราชวิทยา ตั้งอยู่หมู่ที่ สาม บ้านนาตุน ตำบลหนองบัวทอง อำเภอรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ เปิดทำการเรียนการสอน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ปัจจุบันมีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น ยี่สิบเก้า คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน เจ็ด คน บริหารงานโดยนางวันสิริ วงโสภา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านนาตุนสหราชวิทยา บริหารงานภายใต้วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านนาตุ่นสหราชวิทยา ก้าวไปข้างหน้า Step Forward ปรัชญาของโรงเรียน ปัญญาชีวิตสะอาภา ปัญญาเป็นแสงสว่างแห่งชีวิต กิจกรรมเด่นของสถานศึกษา กิจกรรม Active Learning เป็นกระบวนการเรียนการสอนที่เน้นให้ผู้เรียนมีส่วนร่วม และมีปฏิสัมพันธ์กับกิจกรรมการเรียนรู้ผ่านการปฏิบัติที่หลากหลายรูปแบบ